มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบปลานะครับ เป็นปลาทอดกรอบแล้วเอามาลาบ ลองเบิ่งสูตรมั่วสูตรเดา วัตถุดิบก็สิมีเนี่ย ปลาที่หั่นเป็นชิ้นๆ เล็กๆ น้อยๆ ไว้ เอาไปทอดกรอบครับ ชุบแป้งทอดกรอบ แล้วก็สิมีวัตถุดิบก็สิมี นี่ บักนาวครับ ตะไคร้ ข่าสับ ต้นหอม ผักชี ผักสะระแหน่ แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ มา บัดนี้เราก็สิปรุงรสกันนะครับ ก็ใส่วัตถุดิบเราลงไปเลย ก็ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลย ตะไคร้หั่น ข่านะครับ ที่สับไว้แล้ว ใส่มือเลยครับ กระเทียมเจียวโรยลงไป บ่พอยังใส่อีก บีบมะนาวไปนะครับ ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่เปรี้ยวก็ใส่น้อยๆ ก็พอ แล้วแต่ผู้มัก สองซีก เติมข้าวคั่วนะครับ พริกป่น ชูรสครับ น้ำปลา พอแล้ว แล้วก็หอมสะระแหน่ครับ ใส่ลงไป คนคลุกเคล้าเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ กับข้าวคืนนี้ครับ ลาบปลาครับ ทอดกรอบๆ ก่อนค่อยมาลาบ ผู้ใดมักเผ็ดก็นี่ครับ มีลูกโดดแกล้มอีกด้วยครับ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ สูตรมั่วสูตรเดาครับ